เรามาตามอนาคตของเจาคันเซโลกันหน่อยครับถ้าหากว่าบาร์ซ่าอยากซื้อขาดเนี่ยโอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับมาตามกันเลยอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตครับสื่อของสเปนรายงานบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับบาร์เซโลนานะถ้าจะทำสัญญาถาวรกับเจาคันเซโลแม้ว่าบาร์ซ่าอยากได้ตัวแล้วก็แมนซิตี้ก็พร้อมขายออกจากทีมก็ตามนะครับ ต้องบอกว่าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสอย่างเจาคันเซโลย้ายมาเล่นแบบยืมตัวกับบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้และสร้างผลงานที่น่าประทับใจเป็นกำลังสำคัญทางกราบขวาให้กับบาร์ซ่าได้ทันทีโดยแข้งวัย 29 ปีคนนี้ทำไปแล้ว 2 ประตูกับ 1 แอสซิสต์จากโอกาสลงสนาม 14 นัดในทุกรายการนะครับและเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาก็ส่งสัญญาณถึงความต้องการอยากจะซื้อขาดมาร่วมทีมเลยหลังจบฤดูกาลนี้ยังไงก็ตามกับรายงานจากสปอร์ตบอกว่าการย้ายทีมของเจาคันเซโลเนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างง่ายดายอย่างแน่นอน รายงานบอกว่าด้วยความที่เจาคันเซโลยังมีสัญญากับแมนซิตี้จนถึงปี 2027 ค่าตัวเนี่ยจึงน่าจะอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านยูโรก็ 43.8 ล้านปอนด์นะครับดังนั้นบาร์ซ่าจึงหวังยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลแต่ทางแมนซิตี้จะยอมรับข้อเสนอนี้ก็ต่อเมื่อมีการระบุเงื่อนไขบังคับซื้อขาดรวมอยู่ในสัญญาด้วยเท่านั้น และอ้างว่าแมนซิตี้เนี่ยอาจจะยอมรับข้อเสนอยืมตัวอีกหนึ่งฤดูกาลโดยบาร์ซ่าเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนและยอมรับค่าตัวที่ประมาณ 35 ล้านยูโรก็ 30.7 ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ปี 2025 ซึ่งทางบาร์ซ่าต้องทำทุกอย่างอย่างรอบคอบนะครับเนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรในอนาคตอีกด้วยถ้าคุณอยากจะซื้อขาดเจาคันเซโลนะครับโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนครับอยากได้จริงและแมนซิตี้ก็พร้อมขายออกจากสโมสรจริงๆนะครับแต่การทำสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเลยโอ้ต้องมาตามสำหรับอนาคตของเจาคันเซโลกับบาร์ซ่าจะมีวันสมหวังหรือเปล่านะครับเพราะว่าเล่นในกับบาร์ซ่าตอนนี้ก็ฟอร์มดีเหมือนกันครับกราบขวานี่คือไว้ใจเจาคันเซโลได้เลยทุกคนแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม